สวัสดีครับ ผมนาย Furkorn PUTEH ครับ รหัสนิสิต 6510501368 ครับ วันนี้จะมาอธิบายการบ้านข้อที่2 Final นะครับ โดยให้ทำการทำ Ohm meter นะครับ เริ่มแรกคือเราจะกำหนดค่าคงที่และตัวแปรคือ G timer count 6,000 65,000 นะครับ เพื่อให้เป็นoverflow interrupt นะครับ ต่อมาคือตารางฟอนต์นะครับ byte font 7 segment คือ อันนี้จะเป็น 0 1 2 3 ถึง 9 เลยนะครับ ถึง 9 แล้วก็อันนี้เป็นตัวเลขนะครับ ต่อมาเป็น com 7 segment ก็ใช้กำหนดว่าหลักของ 7 segment จะเปิด active low นะครับ ต่อมาเราจะกำหนดที่ pin 13 นะครับ เพื่ออ่านค่าแรงดันไฟฟ้า แล้วก็ไอตาราง calibrate นะครับ ก็จะอยู่ในฟังก์ชัน struct volt struct ohm adc นะครับ unsigned pin float ohm ohm นะครับ ก็อันนี้เป็นที่เรากำหนดเลยนะครับ ต่อมาก็จะใช้ตาราง calibrate เพื่อแปลงค่า ADC ไปเป็นแรงดันไฟฟ้าจริงนะครับ ก็ใช้คำสั่งนี้คำนวณจำนวนข้อมูลที่มีอยู่เพื่อเปลี่ยนเป็นอยู่ใน ohm calibrate นะครับ ต่อมาฟังก์ชันของ 7 segment นะครับ อันนี้นะครับ ตั้งแต่นี้ลงมาจะเป็นฟังก์ชันของ 7 segment ก็จะกำหนดให้input ของ 7 segment เป็น port F input ของ com 7 segment ก็ port K แล้วก็ output 7 segment เป็น port F output com 7 segment เป็น port K ครับ
พูดอะไรวะ
ครับ ต่อมาฟังก์ชันที่แสดงผลหลัก ก็จะเป็น void scan 7 segment BCD นะครับ ก็เฉพาะจะส่งทุกอันเลย คำสั่งก็จะมีสแกนแล้วก็ตามนี้นะครับ ต่อมาก็ฟังก์ชันแปลงค่าทศนิยมเป็น BCD ก็ BCD เท่ากับ binary ไป mod 10 เท่ากับหลักหน่วย ส่วนต่อมา BCD mod 10 แล้วก็ shift ไป 4 หน่วยคือหลัก 10 ต่อมา shift เหมือนเดิม shift ไป 8 เป็นหลักร้อย ก็สุดท้าย shift ไป 10 shift ไป 12 เป็นหลักพันครับ มาฟังก์ชัน ADC แปลงเป็น Ohm meter นะครับ
เป็นแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ก็อันนี้ Ohm meter นะครับ output จะใช้ interpolation เชิงเส้น linear interpolation เพื่อแปลง ADC เป็นแรงดันไฟฟ้า ต่อมาสุดท้ายก็ จะให้
ถ้าเป็นอาจารย์
ต่อมาก็จะ กำหนด float ADC Ohm meter เพื่ออ่านแรงดันอ้างอิง 5 แล้วก็ตัวต้านทานอ้างอิง 1 โอห์มนะครับ เพื่อคำนวณเป็น Rx แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นตัว setup void setup ก็จะ input ดึงทุกอันทุกฟังก์ชันที่มีคือ input 7 segment แล้วก็ com 7 segment สุดท้ายคือ void loop แล้วก็จะทำงานโดยการวัดแรงดันที่ ADC เพื่อเป็น DAC แล้วก็แสดงผลบน 7 segment นะครับ ก็ขออนุญาตจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ